สวัสดีค่ะ วันนี้ได้นำพระบูชา พระรัตนะ ปางห้ามสมุทรมาให้ชมกันนะคะ พระองค์นี้มีความเก่ามากนะคะ อายุเป็นร้อยปีนะคะ เพราะว่าเป็นพระของคุณลุง คุณลุงท่านเป็นคนจังหวัดอยุธยา ตอนที่ท่านมาอยู่กับคุณป้าที่ภาคใต้ก็ได้นำพระเครื่องแล้วก็พระบูชา นำจากที่บ้านของท่าน มา ภาคใต้ด้วย ก็เลยได้ ได้มีโอกาสที่จะ ถ่าย พระองค์นี้ได้รับชมกันนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ พระมีความเก่ามากค่ะ องค์นี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่เป็นเกศพระนะคะ ดูจากทองที่ติดองค์พระนะคะ แล้วก็ดูจากลายเครื่องทรงขององค์พระ มีความเก่ามาก ดูทองที่ติดนะคะ ดูฐานพระ ดูทองที่ติดฐานพระ เป็นพระที่เก่ามากนะคะ หาชมได้ยาก เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ นี่เกศพระ ดูเม็ดพระสงฆ์นะคะ เรียงกันสวยงาม มีความเก่า เนื้อโลหะเก่า เพราะอายุเป็นร้อยปี นี่ด้านหลังของพระนะคะ อันนี้เป็นฐานพระ ด้านหลังจะมี คล้ายๆเป็นห่วง หมุนฐานให้ชมนะคะ พระมีความเก่าจริงๆ หาชมได้ยาก อันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงที่ท่านได้นำพระ บูชาหลายองค์ แล้วก็พระเครื่องติดตัวมา ตอนท่านมาอยู่กับคุณป้าที่ภาคใต้ ก็เลยได้มีโอกาสนำพระองค์นี้มา ถ่ายทำคลิปให้ได้รับชมกันนะคะ อันนี้เป็น ใต้ฐาน ของพระบูชาองค์นี้นะคะ อันนี้เป็นดินไทยนะคะ ดูขอบ ดูดิน มีความเก่ามาก องค์นี้เป็นปางห้ามสมุทรนะคะ ให้ดู ขยายให้ดู เกศพระ ดูทองที่ติด องค์พระนะคะ เก่ามาก อันนี้ก็ มืออาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าถ่ายมือเดียวนะคะ ถ่ายมือหนึ่งแล้วก็จับพระมือหนึ่ง ดูลวดลายบนองค์พระนะคะ ลายมีความเก่ามาก ให้ชมกันใกล้ๆนะคะ เพราะว่าของแท้แล้วก็ของเก่า บางครั้งก็ เราหาชมได้ยาก คนที่เป็นเจ้าของเขาก็จะหวง พระเก่าพระแท้อายุเป็นร้อยปี องค์นี้สวยสมบูรณ์ สุดๆ ขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ ท่านคุณลุงท่านเสียชีวิตไปแล้ว คุณป้าท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็ขอบคุณคุณลุงที่ท่านได้นำพระ บูชาหลายองค์ติดตัวมาตอนท่านมาอยู่คุณป้า ที่ภาคใต้ก็เลย ได้มีโอกาสได้ถ่ายพระองค์นี้ ให้ได้ชมกัน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไร มีพระองค์ไหน มาให้ได้รับชมอีกก็ ถ้า ถ้าชอบก็กดติดตามได้นะคะ